โอเค วันนี้เป็นวันแม่นะคะ เราก็จะปั่นไปอ่างทองกับพี่ๆเขานะคะ ลองดูซิว่าจะไหวไหม ไปกับ พี่ๆซ้อมหน่อยค่ะ เอาแดก สัปดาห์หน้าเราอยู่เนาะ เฮ้ย ตื่นเต้น ไม่รู้จะไหวเปล่า ขออย่าให้ฝนตกแล้วก็ขออย่าให้แดดแรงมาก <laughs> เสียง ตื่น 7 โมงครับผม ตื่น เราก็ ไหลๆไปนะคะ ระวังล้อพี่พล
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
3 2 1
ไหวไหม ตื่นยัง ตื่นยัง ฝรั่งโอ้ย นกอีดุง ไม่บอกกัน โอ้ย อย่าหาทำ10 กิโลแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ หัวลาก สุดยอด เกือบไม่รอด เติมก่อน น้ำตาจะไหล
สถานีต่อไปวัดม่วงแล้วนะ
ค่ะ สถานีต่อไปวัดม่วงนะคะ ล้อใส่นอกไปเลยเหรอคะ
ใช่ ยึดเส้นนี้ลงมา มันทำเวลาได้ดี ผ่านป่าโมกอ่ะ
ดำหมดแล้วเดี๋ยวยิงย่าว่าเดี๋ยวเขาใส่ปลอกแขนก่อน นึกว่าแดดจะไม่มี กลับเป็นโปรซะหน่อย
นี่ตัวดำเลยอย่างเงี้ย
อีก40 โลเราก็ได้กินผัดไทยแล้วค่ะ ผัดกันต่อครับผม 8:30กับอีก40 โล 40 โลใช่ไหมพี่พล
เหลือไม่ถึง40 โลแล้ว
แต่พี่พลเป็น
เราก็สอยไปสัก 4-5 ลูก
โอเคได้พี่เอายืนตรงกลางก่อนมาถึงกันแล้วนะคะ10 โมง ระหว่างที่เราเข้าน้ำเราเจอสิ่งนี้ เราเจอสิ่งนี้ใหญ่มากเลยดูสิดูสิโอ้โห ดิ้นไปดิ้นไปมาโอ้โหดิ้นไปดิ้นมาโอ้โหไม่เอา ใหญ่มากดูโคตรใหญ่อะ ใหญ่จังเลยค่ะโอ้โหดูท่าดูท่า โอ้อ่อนด้วยอ่อนด้วยเหนียว เหนียวไปเข้าน้ำละน่ารักมาก ไปกันต่อครับ ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยง 21 นาที ไม่ไหว เหลืออีก50 โลจะถึงรถ
50 โลชิดๆ
<laughs> ตอนนี้ฝนเจอแดดแล้วเนี่ย
ฮะ
ไม่ตกหรอกพี่พลเชื่อหนู มากับหนูว่าร้อน เชื่อหนู ร้องไห้ ดูได้จากพี่มา37 38หนู ให้พี่ปั่นกัน32พี่เบิ้ลเจ็บตูดเลยเป็นเวลาบ่าย 2:04ปกติพี่พลถึงกี่โมง
จะมาคนเดียวบ่ายโมง
<gasps>
จะมาคนเดียวบ่ายโมง
ภาระ ภาระ
มาอย่างเงี้ยมีความสุขอีกกว่าอีก
ภาระ เข้ามาไหล สุดยอด พี่พลกินโยเกิร์ตพานีกินโซดา <laughs> รู้ขึ้น มาแล้วครับ ใช่ค่ะ 11 ถึง 14เราก็มาได้ช่วงบ่ายพอดีฝนก็โคตร รอกันไป หนาวเลย ก็เห็นก้อนนั้นมันมาแต่มันพัดความขาวมาเลยนะพี่พล <laughs> พัดขาวเลยไอ้ก้อนดำๆไปแล้วผมได้เวลานั่งพัก ได้เวลานั่งพัก นั่งพักกันไป บ่าย 2:20และเมื่อเราจะออก โอ้ฝนก็ตกลงมาแล้วครับผม มาอย่างแรงลมก็อย่างแรง ขอหนูแท้ๆเลย อย่างแรงเลยอ่ะ ถ้าเราออกไปเราคงไปติดอยู่ตรงโน้นแน่เลยนะ ถ้าเราออกไปก่อนอ่ะ
มันจะอยู่กันตรงวัดไทยเลย
<laughs> นี่ครับสภาพสายกัญชาครับโอ้โหนั่งรับเข้ามาครับ วันสุด โหกัญชาดึกครับโอ้โหกัญชาดึกจักรยานก็ต้องปั่นครับโอ้โห
น้ำเนื้อมีอยู่
ครับผม
ถ้าไปไหนก็
ตอนนี้178กิโล
ใกล้ถึงก่อนค่อยว่ากันพี่ใกล้ถึงแล้วอาจจะ
<laughs> ตอนนี้ก็บอกว่าไปเลยครับไปเลยครับ
ใกล้ถึง
นี่ครับผม108ช็อปกับ191กิโลครับผม ขอบคุณนะคะ
อะไรครับเนี่ย
จะปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิปขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณเน่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ลากกันสุดยอดมากลากหนูเน่าเลย